ตอนเด็กอ่ะอาร์ตเป็นเด็กที่ติดเกมนะครับแล้วทีนี้ก็แบบของเงินเติมเกมครับคือเมื่อก่อนถ้าไม่ได้เงินเติมเกมก็จะไม่ยอมไปกินข้าวนะ <laughs> ให้แม่จ้าง
เดี๋ยวผมบอกครับ
ไปกินข้าว
โอ้ ผมพูดอย่างนี้นี่ผมพูดนะ
คำ
การ
ละกี่บาทนะอาร์ตจ้างไปกินข้าวอ่ะไอ้ป๊อปเล่าให้ฟังอยู่
คำละ5 บาท10 บาท
คำละ5 บาท10 บาทครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
10 คำ 10 คำก็ได้100นะครับ
อยากให้อาจารย์โตมาผม
<laughs> แล้วก็มีครั้งหนึ่งขอเงินเติมเกมยายไม่ให้นะครับ ก็เลยเอามีดไปฟันนะครับเอามีดไปฟันแต่ว่าโดนมือตัวเองนะครับ
โอ้
พอดีว่า
พูดอย่างนี้
กรรมมันตามทันนะครับแต่อาร์ตก็เป็นคนที่ดีนะแบบเป็นห่วงผมอยู่ตลอดนะแบบเวลาผมคบกับใครครับเขาก็จะดูให้ตลอดนะครับ แล้วเขาก็จะมีอะไรรายงานตลอดนะครับ เพราะงั้นผมก็จะไม่ด่าเขานะครับ โอเคโอเค ไปห้าหัวนะห้าหัวนะ
ครับ กดเลยใช่ไหม
เอาก็เลยก็เลย <laughs> ดีครับอยู่กับน้องอาร์ตนะครับ อาร์ตมีช่องเปล่า
ไม่มีพี่
ไม่มีเหรอ ทำไมแต่ก่อนเห็นสร้างมาไฮไลท์ลาบ
มีอยู่แต่ผมไม่ได้ทำแล้ว
ๆไฮไลท์ไม่โคตรลาบเลยเฮีย ยิงในฟรีสไตล์ หนึ่งหัวตัดป่ะอาร์ต
ไม่ตัดเลยครับ
ใช่หนึ่งหัวตัดเปล่า
ห้าหัวตัด
<laughs> ยิงในฟรีสไตล์หนึ่งหัวตัดต้องแหลกว่ะ ไม่เป็นแหลกจังวะ วอร์มก่อน นี่ไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าน้องอาร์ตแพ้น้องอาร์ตบอกจะค้างให้ฟังนะครับ
โอ้
อย่าลืมนะอาร์ตค้างให้ฟังนะครับ
มาดิครับ
โอ้โคตรเสียวเลยครับพี่น้อง โอ้กดอะไรไม่ติดเลย น้องอาร์ตเตรียมค้างให้ฟังได้เลยครับ อู้
เมื่อกี้ออนให้ครับ
ไหนอาร์ตเล่าเรื่องน่าอายมาหนึ่งเรื่องดิ
ไม่เคยมีเรื่อง
เออเรื่องหนึ่ง
นะผม
ทำอะไร
เยี่ยวใส่กางเกงที่โรงเรียนครับ
อ่า
ตอนอนุบาลสอง
<laughs> อะไรนะ
อนุบาลสองเยี่ยวใส่กางเกงที่โรงเรียน
อนุบาลสอง
เยี่ยวใส่กางเกงที่โรงเรียน
เยี่ยใส่กางเกงที่โรงเรียน
ครับ
มึงไปห้องน้ำไม่ทันหรือไงวะ มาเจอซ้ายพี่นะ อาร์ตเตรียมคางได้เลยน้อง ถ้าอาร์ตโดนหัวนี้อาร์ตเล่าอะไรกวนตีนกวนตีนของตัวเองได้เปล่าน่าอายน่าอาย
ผมไม่มีแต่ผมไม่ได้คนนี้
อีคืออีใต้ <laughs> โคตรเจ็บเลย อีคืออีใต้ เดี๋ยวลูกซองสับหน้าเลย พี่เป็นคนรับเทสพี่จะอัดตัวก็ได้นะครับ
โอ้เมื่อกี้เมื่อผมดีเซิร์ฟแม่ผมเสร็จแล้วครับ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ ถ้าอาร์ตโดนหัวรอบนี้อาร์ตยอมรับเปล่าว่าอาร์ตไกลสุดในโลก
ยอมครับ
กล้าเต้นลง TikTok เปล่ากล้าส่งคลิปเต้นมาเปล่าจะลง TikTok ให้
ไม่รู้ครับ
เอางี้ถ้าอาร์ตแพ้เกมนี้อาร์ตมึงคางให้กูฟัง กูจะส่งให้แม่มึงฟัง
พี่แพ้
ฮะ
ถ้าพี่แพ้ล่ะ
แต่ถ้าพี่แพ้พี่หน้าขาวให้ลง TikTok เลยแบบทุกคนเห็น วิ damage บ้ากูแดงฉานไออาร์ตมันเกือบแล้ว
ได้จากที่เหลือ59
เดี๋ยวมึงได้คางลง TikTok ส่งให้แม่มึงฟัง
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะให้ไม่ตั้งไอบอล
หรอหรอ
2 เมตร
มือมันโดนมือมันโดน ไอ้อาร์ตไปไหนแล้ววะ ไอ้อาร์ตมาพูดแบบลูกผู้ชายดิ
อะไรนะ
แย่มาละ เตรียมแพ้ได้เลยอาร์ต คนใน stream ถามว่าทำไมพี่อาร์ตเล่นไก่จัง
คุณจะทีม
พี่ stream อยู่ตอนเนี้ยคนเขาถามว่าพี่ครับพี่ครับทำไมพี่อาร์ตเล่นโง่จังครับ
นี่
อ้าวโอ้อีคืออีใต้
เราได้มาทีม เขาบอกว่า
พี่ครับทำไมพี่อาร์ตอัดตัวครับอ๋อเขาเล่นเป็นแต่อัดตัวครับ
ย้อนกลับไปดูตาคุณ
ตาก่อนเลยครับตาก่อนนิ้วมันแข็งครับ พี่ครับพี่ตบปากไอ้อาร์ตโชว์ดิครับจัดไปครับ ปื้มหัวแตกเน้น
2 เม็ดด้วยอ่ะ
ๆพี่ครับหัวแดงแล้วนะ ตีไก่
ยิงไม่โดนนะครับ คนอินโดทักมาว่า I'm interested ป่ะมันแปลว่าไม่อีกคนอัดตัวจังครับผมนึกว่าคนอินโดจะอัดตัวเยอะสุดเลย
<laughs> อ๋อผมไม่ได้อัดตัวนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้คนอินโดมาเม้นว่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอะไรวะ
โห
This is my friend เขาบอกว่าอาร์ตเป็นเพื่อนเพื่อนเขาอะโอ้ยไอ้วอลร้อยอัน คาถานินจาไอ้สัส
พี่เน็ตปิงครับนายบอกคนเดียว
<laughs> คาถาไอ้วอลร้อยอันแม่งโกงกู report มึงแน่ดูดีทุกคนมันเล่นโกงผมอะ ไว้ไก่เอ้ย
เอา พี่ดุงแล้วน่ะ
<laughs> ดูงี้อะไร
เอา damage bug เหรอเนี่ยเข้า61
ทุกคนมันโกงไอ้วอลร้อยอันดูดิ
คุณ อะไรจาก
อะไรอะไรนะ เฮ้ยคนใน stream มาคอมเมนต์อีกแล้วว่ะพี่ครับตบไอ้ไก่อาร์ตโชว์หน่อย อย่าไปเรียกเขาไอ้ไก่นะครับเขาก็มีหัวใจนะครับ <laughs> อัดตัวกูหรือเปล่า
ใจที่รักเป็นไหมพี่
เขาก็มีหัวใจครับอย่าไปด่าเขาไก่นะครับคนไทยด้วยกันต้องรักกันนะครับหรือเขาเป็นคนพม่าผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs>
โอ้ แล้วขึ้นเลยพูดอย่างนี้ขึ้นเลย
ไอ้อาร์ตมึงไอ้วอเยอะจังวะมึงโปรปะเนี่ยไอ้วอพันลูกไอ้เหี้ย หุย อัดตัว
ร้อง ว้าว
<laughs> พี่ครับทำไมเมื่อกี้เน็ตพี่แดงครับเอาเน็ตพี่แดงเหรอแล้วพี่ไม่เห็นวะ ไม่เอาไม่เอาเน็ตแดง
ครับ
<laughs> มาเจอกันตรงนี้
ทำไมคุณหนึ่งกับพี่ร้องร้องจังครับเอ้าเอาเขาร้องเหรอครับผมไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> ไม่อยากเจอไก่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวตบจึงมาสุสมัครชม
อะไรที่ทำไม่เก่งคาถาเฮียอะไรเปิดมาเลยคาถาที่บอกว่ามึงไม่ได้เงินเติมเกมตอนนั้นเราไปฟันเขาเปล่า ฟันโดนนิ้วตัวเองเลือดออกเพราะว่าไม่ได้เงินเติมเกมจะประชดเขาหรือเปล่าใช่เปล่า
ไปแล้ว
โอ้มัวแต่พูดว่ะไม่โอ้โหซ้ำศพซ้ำศพ
ซ้ำ
กูไม่อยากจะเล่าอดีตอันเลวร้ายของมึงเลยว่ะอาร์ตแต่แบบมึงทำมันก็เกินไป
โอ้ นี่ ผม
ก็นะครับก็คืออาร์ตนะครับเมื่อก่อนตอนที่อาร์ตยังเป็นเด็กนะครับ อาร์ตจะเป็นเด็กที่ติดเกมมากๆครับเนื่องจากไอ้ปั๊บเล่าให้ผมฟังครับก็ไอ้ปั๊บเนี่ยก็คือ
ไม่เคยติดครับ
อะไร
ไม่เคยติดเกม
แล้วครับไอ้ปั๊บเนี่ยคือลูกพี่อาร์ตนะครับ
โอ้โห
ก็คือเล่าให้ผมฟังว่าตอนเด็กอ่ะอาร์ตเป็นเด็กที่ติดเกมครับแล้วทีนี้ก็แบบของเงินเติมเกมครับคือเมื่อก่อนถ้าไม่ได้เงินเติมเกมก็จะไม่ยอมไปกินข้าวนะ <laughs> ให้แม่จ้าง
เก็บหรือเปล่าครับ
ไปกินข้าว
โอ้ ผมพูดอย่างนี้นี่ผมเลยนะ
คำ
การ
ละกี่บาทนะอาร์ตจ้างไปกินข้าวอ่ะไอ้ปั๊บเล่าให้ฟังอยู่
คำละ5 บาท10 บาท
คำละ5 บาท10 บาทครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
10 คำ 10 คำก็ได้100นะครับ
อยากให้อาจารย์โตมาผม
<laughs> แล้วก็มีครั้งหนึ่งขอเงินเติมเกมยายไม่ให้นะครับ ก็เลยเอามีดไปฟันนะครับเอามีดไปฟันแต่ว่าโดนมือตัวเองนะครับ
โอ้โห
พอดีว่า
พูดอย่างนี้
กรรมมันตามทันนะครับ เฮ้ยอาร์ตแม่งยิงไอ้วอลไปอ่ะ
จานนี่ผมเข้า
<laughs> กรรมมันตามทันนะเด้ย
วันแน่นอน ผมจะไป แบบขนาดหรอครับ
แล้วก็พี่อาร์ตของเราครับโอ้อัดตัวด้วยเมื่อก่อนพี่อาร์ตของเราเนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบว่า <laughs> ค่อนข้างจะติดเกมหนักครับทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
นี่คุณกวนสมาธิผมนะครับเดี๋ยว
กวนสมาธิที่อะไรครับ
โห
แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่า ตอนเขาเรียกอะไรวะ ตอนเล่นลงแรงครับจะจริงจังมากถ้าแบบ ถ้าไม่ได้ชนะนี่คือแบบ ร้อนจัดอะครับร้อนแบบทุบเลยครับทุบเลย แบบร้อนจัดอะร้อนสุดในสยามอะ
เอาจะตายแล้วเหรอ
จะตายดิครับโดนตัดตัวขนาดนี้กูจะรอดเหรอครับถามจริง
เอายามาครับ
จังๆเข้าบอหน้าเลยครับ
สอง
กูว่าจะพูดเลยว่าเมื่อก่อนนะพี่อาร์ตเป็นเด็กที่แบบติดเกมสุดๆเลยครับแล้วแบบแต่เดี๋ยวนี้อาร์ตก็มีความตั้งใจครับเก็บเงินซื้อคอมนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือมีเท่าไหร่ใส่เกมไม่หมดครับไม่เชื่อไปดู ID อาร์ตนะครับแม่งตอนนี้ก็คือแบบมีแทบทุกชุดนะครับรหัสโดนแบนเพราะว่า <laughs> อะไรไม่รู้นะครับ โดนแบนไป ID หนึ่งก็เลยมาสร้าง ID ใหม่แล้วก็โดนแบนอีกครับสงสัยแบบเล่นโปรแล้วโปรมันค้างเครื่องนะครับ เล่นโปรก็ยอมรับมานะอาร์ตนะ
ยอมรับครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่า พี่อาร์ตจะกระวนกระวายหัวใจมันสั่นแล้วครับ
ไออาร์ตของผมเล่น
<laughs> เมื่อก่อนไออาร์ตมันสูบยา <laughs> รู้เปล่า
ไม่ได้ชู
เมื่อก่อนไออาร์ตมันม่อสาวมันมีสาวคนหนึ่งครับชื่อในเกมชื่ออะไรร้ายๆนี่แหละนะครับ แล้วก็โดนทิ้งไปเจ็บใจแล้วก็ไปด่าเขาอีคุยแล้ว <laughs> เขาไม่เอาแล้วก็ไปด่าเขานะครับ
คุณว่าอาร์ต
แต่อาร์ตก็เป็นคนที่ดีนะแบบเป็นห่วงผมอยู่ตลอดนะครับแบบเวลาผมคบกับใครนะเขาก็จะดูให้ตลอดนะครับ แล้วเขาก็จะมีอะไรรายงานตลอดนะครับ เพราะงั้นผมก็จะไม่ด่าเขานะครับ คนใน stream บอกว่าพี่อาร์ตเล่นเก่งจังครับ ก็ดีแล้วครับที่ชมเขานะครับ ไม่รู้ว่าประชดหรือเปล่าครับเสียงเหี้ยอะไรวะอาร์ต เสียงอะไรกรีดกรีดแฟนมึงกรีดอยู่ข้างไมค์ไหมเนี่ย
ผมก็ ผีอยู่บ้านคุณหรือเปล่า
ผีเหรอ
จิ้งจกร้องครับ
พี่อาร์ตของเราตอนนี้ก็ใจสั่นหวั่นไหวโอ้โหไอ้วอลพันลูก สวัสดีอาร์ต พี่อาร์ตก็อยู่ clan ผมเองครับเป็นเด็กใน clan เล่นกากกว่าเด็ก12อีกครับผมพูดจริง11หรือ12วะ เฮ้ยสังหารอ่ะ
หัวแดงเถือกเมื่อกี้หัวแดงเถือกครับ
สังหารโอ้ไม่เอา
ผมจะทำให้ดูนะครับ เกมคนหนึ่ง
ไอ้บอมึงตั้งเยอะผิดปกติวะ เนี่ยกูตั้งดิ
ก็ผมเน็ตจริงครับ
เนี่ยกูตั้งได้แค่3อัน
คุณทำเน็ตจริงแล้วก็
<laughs> กูรู้แล้วทำไมพี่อาร์ตยิงหัวผมได้ครับเพราะว่าเด็กมันปิงแล้วกูค้างอยู่บนอากาศแล้วมันก็เลยใส่หัวกูตอนนั้นนะครับ
ครับ
เสียวจี๊ดเลยครับ พี่อาร์ตอย่า warp มานะเว้ย เมื่อก่อนอาร์ตจะเป็นคนที่เล่นโปรนะครับโปรบินบนอากาศนะครับปีกแดงๆอยู่คาตูนะครับ ตอนนั้นรหัสคือเติมไป20,000นะครับแล้วก็หายไปครับ อันนี้ผมแชร์ให้ฟังเลยครับ
ปั๊มยาก่อนคุณผม
โอ้อัดตัวกูกอดสะท้อนสะท้อนกลับไปเป็นไงอะ
คุณรู้นี่ครับ
<laughs>
วับ โปนะ
เต้นทำไมครับ เฮ้ยพี่อาร์ตเรายิงคมมากครับรู้เปล่าดูมันยืนเดี๋ยวครับโคตรเหี้ยดูดิ <laughs> ดูมันเล่นดิทุกคน เอาดูมันยืนดิมันโคตรไร้สาระ อู้ หู
ยา
หูโดนแต่ตัว
เลือดผมเหลือ18
เอามาเลยครับเลือดเหลือแค่นั้นมาเลย <laughs> ยิงหัวให้ดู จังหวะนี้แหละ โหอัดตัวมาที่โบกเพกาซัส
ผมจุกจุกผมจุก
อาร์ตไปไหนแล้ววะ อุ้ยมันจากตัวผม โอ้โห
หัวไม่นึงครับ
มาเดี๋ยวไปหา อินโดนีเซียสไตล์
โอ้ย
ก็พี่อาร์ตเราจะเป็นคนที่แบบประเภทหัวร้อนง่ายนะครับ โอ้ยอาร์ตนี่
นี่ผมนะ
โอ้ อาร์ตมึงต้องค้างให้กูฟังแล้วแหละ เตรียมอีคือได้เลยครับเตรียมอีคืออีไดได้เลย
เอาแบบเสียระดับไหนครับ
เอาแบบเสียวระดับสุดยอดครับ
สูงสุดเหรอครับ
เออเสียวสุดเลย
ผมไม่เคยทำมาก่อนผมไม่เคยเป็นนะ
โอ้โหไม่เคยทำมาก่อนมาซ่าน
คุณลองทำให้ผมฟังก่อนได้
ผมทำไม่เป็นครับ
ไหมผมไม่ทำให้เป็น
คุณแพ้คุณต้องทำครับคุณแพ้คุณต้องทำครับ
ผมพยายาม ครับชัก ทางนะครับ
แพ้ต้องทำครับแต่ถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมทำให้ แต่ถ้าคุณแพ้คุณต้องทำ เพราะมันเป็นกฎของคนแพ้ครับ
กดกองแค่
อ่ะไหนร้องดิร้องดิ
เอาไม่เป็นครับลองได้แค่นี้นะครับ
<laughs> ร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
เพลงจับโจรครับ
ไหนร้องดิร้องดิ
เริ่มต้นอะไรนะครับผมจำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้กูไม่รู้
ยิงคุณหลอกอะไรจังสักอย่าง
ไม่ใช่ เอาผมอะไรนะผมแล้วนะ
นั้นเป็นโจรไม่ยิงคุณ ใส่เกงในเอาปืนมาเจาะ
โอเคครับโอเคครับถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมค้างให้ครับเดี๋ยวผมให้คุณเป็นที่ปรึกษาด้วยครับ แต่เอาชนะผมไม่ได้ก่อนเถอะ โหดูดิดูดิดูเล่นดิ อัดตัวซะขนาดเนี้ยอาร์ตแมงหวีมาบินไม่มึงปะเนี่ย อาร์ตแมงหวีบินอยู่ไม่มึงปะเนี่ย
หายไปแล้วครับตอนนี้มันหายไปแล้ว
เออมึงทำอะไรเมื่อกี้
ผมก็ได้ยินจากของคุณเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอมันไม่คนหลอนเลย มึงอยู่ไหนวะ
คุณหายตัววาร์ปอยู่ครับ
อ๋อเห็นละ โอ้ดูเล่นดิเอาดิกูอยู่ในวงมึงเอง วงแม่งเท่ว่ะกูน่าจะเอามาเล่น อยู่ไหนล่ะอาร์ต ออกมาตัวต่อตัวดิ อาร์ตแมงหวีมึงบินอีกแล้วเนี่ย หยุดปล่อยแมงหวีอาร์ตหยุดปล่อยแมงหวี
ไม่ ไม่ใช่ของผมครับ
มึงเตรียมแพ้แล้วเตรียมคานได้เลยครับ เพราะผมไม่ปล่อยให้คุณชนะง่ายๆแน่ครับ
ผมมือผมแป๊บนึงครับ ผมยิงคุณเพิ่มแอร์ก่อนให้มันร้อนๆเผื่อแพ้
คนแถวนี้มันอัดตัวเก่งจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเกมสุดท้าย <laughs> อามึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลย อามึงออกไปตัวต่อตัวดิ โอเคโอเค โอ้ย
ไม่ยิงครับผมขึ้นบน มามามา
โหไม่ไหวแล้วครับเกมนี้คือเกมที่ตัดสินดวงครับดวงชะตา
วิ่งดิครับรออะไรล่ะ วิ่งเสียวหัว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> จะอยู่ด้านตลอดชีวิตก็อยู่ ออกมา
เดี๋ยวคุณจะ
ออกมาดิวะ ออกมาดิวะ
บ้านนั้นครูปิงผมปิงผมปิง
<laughs> ปิงจริงเปล่า
ปิงเมื่อกี้ผมปิงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิงจริงเปล่า
ปิงนี่เลยโลกับบวก
<laughs> เสียวหัว เกมวัดดวงชะตาไอ้สัตว์โอ้โห อัดตัวไม่เอา นี่เสียวหัวชิบหายเลยทุกคน โอ้ยอาร์ต
เฮ้ยคุณเกินไปคุณเกินไปเปล่าคุณ ถ้าคุณยิงตัวเอ้า ตัวคุณผมปรับแพ้นะ
มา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 
ถ้าคุณยิงตัวผมปรับแพ้นะ
เย้เย้
เฮ้ยคุณเกินไปโอ้ โหคุณโป๊ครับผมตั้งไอ้มาหมดแล้วว่าโอ้
ไอ้บอลบทที่อะไรมึงมีไอ้บอลเลย เกมนี้ก็ชนะชิวๆครับ
ผมลืมผมตั้งไอ้บอลได้เยอะผมน่าจะตั้งออมตัวให้มันเยอะๆเลย
ไหนค้างดิค้างดิ
โอ้โหคุณเอ้ย
ค้างดิค้างดิค้างดิ
โอ้
เอายาวๆดิ
อ้อ
พอแล้วเดี๋ยวแม่กูมาไอ้สัส
โอ้คุณเกินไปเปล่า
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็เป็นกำลังใจให้พี่อาร์ตเราด้วยนะครับพี่อาร์ตเราค้างให้ฟังเสียวๆนะ